วันนี้ 2 พฤษภาคม 2568 นายเทียนเมฆธลวัน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมปั่นจักรยานรณรงค์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง และนายกเทศมนตรีเมืองควนลังในภาคเช้า โดยมีจ่าสิบเอกสวัสดิ์สุวรรณชัย ประธานกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลควนลัง เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีรองปลัดเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย พนักงาน พนักงานจ้างทุกสำนัก กอง เทศบาลเมืองควนลัง และคณะนักปั่นจักรยานชมรมต่างๆ เข้าร่วมในพิธีเปิด ณ สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยภายหลังพิธีเปิด ประธานได้ปล่อยขบวนรถจักรยานของคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลควนลัง ที่ปรึกษาคณะกรรมการ และกลุ่มนักปั่นจักรยานชมรมต่างๆ ร่วมกันปั่นจักรยานจากหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง ไปยังชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองควนลัง รวมระยะทาง 13 กิโลเมตร เพื่อเป็นการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง และนายกเทศมนตรีเมืองควนลัง ให้ประชาชนชาวตำบลควนลัง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง และออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งตามหน้าที่ให้มากที่สุด ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออย่างพร้อมเพรียงกัน